ปลาฉลามลูก
เจอแล้วเราเจอปลาฉลามแล้ว
ดูปลาฉลามดิ อุ้ยปลาฉลาม ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูอุโมงค์ปลาฉลามกันข้างใน สบายเลยเนี่ยสบายสบาย เราไม่กลัวร้อนค่ะ ใช่ไหมเราไม่กลัวร้อนใช่ไหมลูก
ตรงนี้จะเป็นตู้ปลาช่อนอเมซอน ตู้ปลาใหญ่มากเลยนะครับ
ไปขึ้นปลานีโม่เหรอหูอลิสอลิสจะขี่ปลานีโม่เหรอคะอ่ะขี่เลยตัวไหนตัวไหน อุ้ยขี่ปลานีโม่ตัวนี้เลยเหรอเฮ้ย ดึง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  อ๋อโทษทีโทษที
จังหวะจังหวะ
อ่ะถือตั๋วถือตั๋วถือตั๋วซื้อตั๋วแล้วนะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าอลิสไม่เสียตังค์นะเพราะว่าอลิสถือไม่ถึงนะไปเดี๋ยวเราจะไป
เด็กเข้าฟรีครับ
ดูอลิส แม่เจอปลาฉลาม ตัวใหญ่มาก โอ้ my god โอ้ my god นี่คือปลาฉลามหรือเปล่าตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้หรือเปล่าอลิส
ฉลามมีขน
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันมีขนจริงด้วยโอ้ my god เดี๋ยวให้ดูฉลามใกล้ๆอลิส ไม่น่ากลัวเลยอันนี้เป็นฉลามปลอมลูก
ชะ นี่ไงฉลาม
อุ้ย อู้อู้อู้
เนี่ย
อุ้ยหมาจับฉลามได้ด้วยอลิส เป็นไงเป็นไงน่ากลัวไหม น่ากลัวจับไหม จับได้จับได้ โอ้โหโอ้โหโอ้ my god เนี่ยปลาฉลามนิ่มไหม โอเคปางั้นเดี๋ยวเราไปตีตั๋วกันข้างในดีกว่าเราไปดูข้างในกันดีกว่า นี่นี่มานี่มา เป็นการเข้าชมครั้งแรกของเรานะจากที่เราเคยมาหลายสิบครั้ง เดี๋ยวเราตีตั๋ว เจอปลานีโม่หลายตัวเลยนะ ใช่ไหม เราไปดูข้างในกันดีกว่า อุ้ยข้างในข้างในเย็นมาก เย็นมาก แม่จับไว้แม่จับไว้ ข้างบนจะมีปลาอะไรบ้าง ว่ายน้ำก่อนตึงตึงโอ้แม่ว่ายน้ำไปเจอปลาเต็มเลยอลิสว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ ดู เปิดโลกใต้ทะเล
อุโมงค์ใต้ทะเลใช่ไหม ป่ะ
นี่นี่ นี่ ปลา ปลาอยู่ข้างบนดูสิคะ อุ้ยปลาเยอะมากเลยใช่ไหม เฮ้ยปลาเต็มเลยลูก เห็นไหมเห็นไหม ดูข้างบนนี่ดูข้างบนดูข้างบนนี่ดูข้างบนดูข้างบนเลย ดูข้างบนนี่ ลิศแม่ว่ายน้ำก่อนนะ ไปนะ อุ้ยตอนนี้เราอยู่ในน้ำ เราอยู่ในน้ำแล้ว ปลาเยอะมาก ปลาเพียบเลยลูก ปลาตัวใหญ่มากเลยนะ ตัวใหญ่เลยลูก นี่อะไร ปะการังเหรอ ปะการัง ปะการังเหรอคะ มี มีปลาด้วยไหมคะ ปลาด้วยเฮ้ยนี่ดูปลาว่ายน้ำดิดูปลาว่ายน้ำ อันนี้ดูปลาว่ายน้ำอันนี้เขาบอกว่าโลกสงครามจากโอกินาวะ โอ้ยมันมาจากญี่ปุ่นเลยเหรอ โอ้ปลาสวยมากเลยนะ ปลาสวยมากเลย โอ้ปลาสวยแบบนี้นั่งพักผ่อนกันดีกว่านั่งพักผ่อนหย่อนใจ แม่คะ เราจะลงไปดำน้ำอีกรอบนึง โอ้โหว่ายน้ำไปไกลแล้วอะ ว่ายน้ำไปไกล ดูปลาดูปลาแม่จะดูปลา อุ้ยอลิสมีเรือด้วยมีเรืออยู่เรืออยู่ใต้น้ำ เห็นเรือไหมเห็นเรือไหมลูก โอ้อลิสดูข้างบนนี่ดิ นี่ดิดูข้างบน ว้าวเป็นไง สวยไหม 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 เออเรือสวยด้วยนะเนี่ย โอ้สวยมากเลยนะอลิสเรืออยู่ใต้น้ำอ่ะ เรืออยู่ใต้น้ำ นี่ฝั่งนี้ก็มีปลาเต็มเลยนะ ฝั่งนี้ปลาเยอะเหมือนกันนะ อุ้ยอันนี้มีเรือจมด้วยลูกเรือจมไปอยู่ใต้น้ำ ใช่ อันนี้ข้างบนคืออะไรอ่ะ เรือไป อย่านะอย่านะ เรือจมเรือเรือจมเลยอะเรืออับปางเรืออับปาง รอแม่รอแม่จับมือจับมือ ก้าวขาก้าวขา โอ้ยสวยอะ ต้นซากุระสวยมากเลย อุ้ยดอกไม้เต็มเลยอะสีอะไรอะ สีอะไรเนี่ย สีชมอะไรเนี่ย สีชมอะไร สีชมพู อุ้ยดอกไม้สวยอะ
ไปเราไปตามล่าหาปลาฉลามดีกว่า
เราจะไปตามล่าหาปลาฉลามเหรอป๊า
ไป
อลิสเราพร้อมที่จะไปดูปลาฉลามไหมอลิส ปลาฉลาม นี่ ปลาฉลามลูก
เจอแล้วเราเจอปลาฉลามแล้ว
โอ้อลิส ดูปลาฉลามดิ อุ้ยปลาฉลาม โอ้นี่นี่ปลาฉล
ปลาฉลามเต็มเลยครับ ในที่สุดเราก็ได้เจอปลาฉลามแล้วครับ
ปลาฉลามตัวใหญ่มาก เรามาร้องเพลงปลาฉลามกัน เบ ไหนเรามาร้องเพลงปลาฉลามกัน Baby shark เอาไม่เอาเพลงนี้เอาเพลงอะไร เอาเพลงอะไร ร้องเพลงอะไรให้ปลาฉลาม
ไม่เห็นนะ
ไหนยังไม่เห็นเต้น Baby Shark เลย ไปแล้ว Baby shark baby shark baby shark baby shark Mommy shark
บ๊ายบาย
bye bye พี่ก่อน bye bye Baby shark baby shark baby shark baby shark Grandma shark Grandma shark Grandma ดีดนะเราเนี่ยดีดนะเราเนี่ย อ่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราออกมาจากอุโมงค์ปลาฉลามแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อนะอลิส เราไปดู เราไปดู ไปดูจระเข้ไหม
โตโยแย่
จระเข้เหรอ อุ้ยแต่อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ข้างในคือโอ้ ของฝาก ปลานิโมหูปลานิโมตัวใหญ่เลย